มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับมาเลยโอ้ยขันได้แม่ครับมาบ้านย่ามแต่เนี่ยซื้อทางอยู่ซื้อทางกินครับพี่น้องครับ สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผมมาจวดที่แล้วครับพี่น้องโอ้ยลืมเซตหน้ากล้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งม่วง
โอ้ย มาเด้อมาเด้อ
รายการ หลังจากที่เมื่อคืนนี่ไปร่ำใส่คุณนายแม่ครับเมื่อคืนนะครับ
หืม
เมื่อคืนไปร่ำอยู่ใส่ครับเนี่ย
ไม่เกิน
ลอยเกิน
อืม
อาจสามารถ
อืมว่าอาจสามารถ
ร้อยเกินรู้จักร้อยเกินไหม
หลังจากที่เดินทางจากละเอียดมามาเข้าบ้านแล้วก็ซื้อข้าวปุ้นไม่เฮ็ดเองนะครับพี่น้องครับเนี่ยแม่นว่าซื้อมาจากตลาดนะครับเนี่ยหลังจากที่อันนี้คือเขาเศร้านะ <laughs> ตั้งโมงเลยครับโอ้
แปดอย่าง
เกือบเที่ยงนะบ่ายโมงสวัสดีครับเลขาคุณนายลุงครับ
ดีค่ะ
โอ้นะสวัสดีครับป้าดอย <laughs> ลูกตูเบิดก้อนมูครับพี่น้องครับ
แซ่บกำลังแซ่บกำลังแซ่บ กำลังแซ่บกำลัง
โปรดสังเกตครับแซ่บบ่แซ่บครับพี่น้องโปรดสังเกตเบิ่งครับอย่าจะไล่ถ้วยครับพี่น้องโอ้ยเนี่ยเบิ่งแซ่บๆมาเนี่ยอันนี้คือเขาเศร้านายแม่ไปได้ครับเนี่ย
ฝีมือ
โอ้
ฝีมือไม่ตก
ฝีมือแล้วก็ฝีตีนพร้อม
อย่าลืมว้าย
ว้าย เอาไปกินละ
<laughs> ว่าจะไหนวะ
ไอ้คือโรคหมอ
ยังกินทอดจะได้เหมือนหรือเปล่าครับนะครับอันสมพักหรือเหมือนหรือบ่ครับเพื่อไว้ให้หน่อยแท้
เอาลูกตู้ได้กินผสมพักมื้อนั่น
ว้ายไม่ได้กินจังไหนเนาะป้าหน่อยว่าไม่ไม่สุภาพกับทราบเด้อขันมาพ่อนำไปกินด้วยไซก่อน
สุรินทร์ ไปบอกกันบ่อิ่มบุญเดิน้น้ำไปสุรินทร์นะ
โอ แซ่บแซ่บแซ่บครับเมื่อไรเสียอีกครับเนี่ย
แซ่บบ่ หืมไปพ่อมันละ
โอ้
เดี๋ยวพ่อ
ของดีของแซ่บเนี่ยโดนๆจะได้กินซะเรื่องครับพี่น้องครับฝีมือนายแม่สมพัก
ขั้นเองเนี่ยมื้อนั้นก็ได้
เออ
ให้ให้เครื่องนึงเอาไปเครื่องเครื่องนึงเพื่อจะเก็บสดน้ำอ่ะ
นี่โอ้สะพอขึ้นหน่อยนะวะ
อืม นี่
แม่ห่อไปหลายโพด
เขาแบ่งเขาแบ่งครับฮะ
ห่อไปแล้วก็ไม่กินวันนั้นอ่ะอืม
บ่โอ
โอ้เสียดายค่ะ
้
วันนั้นหนูให้เขาไป
ไม่ต้องไม่ต้องปรุงมันจะนัวของมันเลย
อืม
ให้นางต้อง
ผู้ใดก็แซ่บผู้ใดกินก็ว่าแซ่บ
เออให้น้องต้องไป
เพราะป้าหน่อยว่าแกจะไว้ข้างข้างนอกก่อนค่อยเอาเข้าตู้เย็นนะให้มันเปลี่ยนก่อนครับมันก็เลยพอดีเลยมัน
เมื่อนั้นเขาก็ไปข้างนอกเนาะ
โอ้
แล้วเขาจังอัน
แบ่งไปให้ลุงโจซิมมาเลยโอ้ขึ้นไปแต่แซ่บเลยไปเลยโอ้ย
ดึงหูไม่ออกใช่ไหม
ถือใจคือกันใช่ไหมเนาะเนี่ยแต่ว่าลุงตู่กินแล้วแซ่บดีนะครับพี่น้องครับเนี่ยสังเกตเบื้องไล่ถ้วยครับเนี่ยถ้วยมันง่ายครับเนี่ย
นัวนะ
วันนี้จะไปรำที่ไหนต่อคุณนายลุงเลขาวันนี้ได้ไปรำไหมวันนี้
มหาสารคาม
ฮะรำที่มหาสารคามเหรอ
ใช่
อำเภออะไร
รู้จัก
ก็จาก
อำเภอชื่นชม
เลขา
อำเภอชื่นชม
ยังไม่ได้เปิดดิกชันนารีเลย
พุ่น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 เบิ้งพี่น้องครับ
รู้จัก
โอ
สูตรได้อ้ีกคุณนายแม่สูตรได้อีกนะ
กินเนื้อเดียว อืมนะ
ความนั้นเรายังว่าอยู่
โอ้
ปัดเขาถามว่าไปล่ำสายจักบ่รู้
ย <laughs> ง่ายๆสไตล์คุณนายแม่นะ กินอิ่มเราไปใส่ต้อมาเลยครับ กินอิ่มจะไปใส่ต้อมาเลยครับเนี่ย
ไปขายปลาแดกไปดี
เออโปรดติดตามไปรีแลกซ์
ไปขายปลาแดก
เนี่ย
ครับไปเลย
อาชีพเสริม
พรีเซนเตอร์เด้ออันคุณนายแม่เป็นพรีเซนเตอร์เด้อของวราปากแดงครับพี่น้อง เมื่อวันที่เปิดฤดูกาลเนาะบวงสรวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่อย เขาไปลงก็ได้แม่พรีเซนเตอร์ให้อ่านเออแบบเวิร์ดวิวดีเลยดิ ผักจะมีหลายผักนะครับนี่มาว่าจะเป็นดอกอัญชันครับ อันนี้ถั่วพูเนาะถั่วพูหมักแตง
อืม
หมักถั่ว แล้วก็ หมักกระถิน
นางรัก
อ่าแมงลัก
ผักกระตูอืม
ผักสะระแหน่โอ้ผักขาหลายอย่างครับพี่น้องครับเนี่ย
ผักบ่ม่วงใช่ไหม
เกือบสิบผักหมดได้ไปเนี่ย สูตรพิเศษครับน้ำยาใส่ขนมจีนน้ำยาปลาแห้ง
เนี่ยปวดหัวเป็นนัว
อ่าขนมจีนถ้วยปักง่ายพี่น้องครับสิมัดแล้วก็ได้แม่ก็แม่ธรรมดา
กินของเยอะๆมันแซ่บ
ควร สีผมเป็นปานฝรั่งเนาะสีแดงนะ
ให้ออกแดดทั้งเดียวมั้ง
เออ
ต้องออกแดดให้เดียวไม่ห้วยอยู่
เออ
มันพลังหน่อย
จะพูดให้เห็นอะไรก่อน
<laughs> ไงสร้างจ้ะ
ได้ได้ไปเสริมสวยอีกบ่ครับหลังจากที่ไปร่ำนี่
อืม
โอ้
สะเอง
สายเอกอย่างเดียว
อืม
อืม
สะเอง
เดี๋ยวนี้ผมมันยาวเยอะแล้ว
บ่
เมื่อก่อนผมสั้นอ่ะพอตื่นขึ้นมามันมันไม่
ต้องเอาไดเอาไดไปด้วยแม้เวลาสระแล้วเป่ามันจะได้นุ่ม
มันอยู่ตรง อืม มันเป็นเอง
บ่
เพราะผมมันหนามารับกันแล้ว
อืม ดียุคุณนายแม่ไม่แพ้น้ำยาเนาะ อาทิตย์ละสองสามครั้งก็สบายเฉยไม่มีปัญหา
อันนี้หาที่เรื่อง
อืม
หาติ้ว
หาที่
อืมห่างหาติ้วอ่า
ฟ้า ไปสามคิวอย่างเกียร์มดนะ อืม
อืม เมื่อแล้วปะไร
นี่เพื่อนสาวมามา
เพื่อนสาวไปทอดกฐินมาเลยครับ
อืม โอเคไม่อยู่
อืม
อยู่กับพ่อกระถิน
ทอดกฐินบ้านม่วง
ถ้าอยู่แกมาแล้ว
อากาศก็เริ่มหนาวแล้วครับ อยู่กับมันแพงเข้าเนี่ยคุณแม่
น้ำเจ้าบ้านเฮาลมดี
ตอนเช้ามาร่มหนาวโอ้น้ำหมอก
โอ้ยเมื่อคืนนี้รำอยู่ร้อยเอ็ดยังหนาวเลย
น้ำค้างน้ำหมอกตกเลยบ้า
หนาวสะท้าน
ๆหมอกออกแล้วใส่บึงเฮางามๆ
มันมันมันมาหนาวตอนที่ว่าฝนตกเมื่อวานเนาะฝนตกเมื่อวานก่อนเมื่อวานเนี่ย
อืม ฝนตกทั้งแห้งทั้งฝนทั้งลมหมอกแห้งเลย
สงสัยมันส่งท้ายเนาะ
อืม
หนาวมาเลยแบบนั้น
เออลูกมันบดึมบึมบ่มไปแล้ว
อืม
ฝนเท่ากับหนาวแล้ว
เออกินเป็นตาแซ่บอะคุณแม่ พูดเอาพูดเอาเลย
โอ้ ทางนี้บ่ได้มันแก่
อืมต้องหมุนไปทางนึงสวนทาง มันต้องดึงสวนทาง อืมขา แล้วก็มา
เป็นจังไดไป งานกฐินหลานสาวคนหลายบ่ครับก็ได้แม่
หลายแห้ง
เพื่อนได้หลังใหญ่บ่ครับเพื่อนนะครับ
โอ้สุดยอดเลย
อ่า เนี่ย
คนจะมาจากไหน
คนเยอะบ่
อืม
ไม่ตีเนาะ
เออคนดังเนาะ
เฉพาะคนดังในในในจัง ในอำเภอเขาก็เยอะ
อืม รู้จักทั่วประเทศไทยทั่วโลกอุ๋งอิ๋ง ดัง
คนที่มาถวายวันเดียวกันน่ะ พวกตำแหน่งใหญ่ๆเยอะ
อืม
แต่เขาไม่ได้มาในกระแสเองก็มีเขามาเองเขา
บ่ อืม
เขาถวายมันตรงกันพอดีก็มี เยอะ
อืม
ระดับด็อกเตอร์
เขาก็ดอกคือกัน
ดอกอี
จะไปดอกหยัง
คือ
หมอลำเนาะหมอกระดอกกันเนี่ย
เอาเชิญชวนปิดคลิปได้ก็ได้แม่เชิญชวนเลยน้ำยาแซ่บๆเอาจังน้อยด้วย
เดี๋ยวดอกดอกปิดคลิปกันเด้อ
ครับผม อืม
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี่พี่น้อง
อืม อ้วนเหรอ
เขียวคุณอ่ะ ไม่เบิดเขียวมึงกูมึงกินเยอะ
<laughs>
มันกินแล้วมันกลับไปอยู่ข้าง
อืม
กลางกลางนะเห็นไหม
อืม
อืม
โอ้ยพี่น้องน่าเกลียดเนาะ
อืม
เอาไว้ซ้ำซ้ำคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปก็กินแล้วก็ไปรีแลกซ์ ไปงานมื้อแลงต่อ
ครับ
คลิปหน้าสิเป็นจั่งใดสิเบิ่ง คุณนายแม่จะทำอะไรมั่ง ตอนนี้อิ่มไปก่อนเพราะว่าของง่ายกับข้าวสวยนำกัน เอาซะมีอะค่ะโพดโพบักโม่บักแตงจวดจ้าฟาดบึ้มพัน
หม้อบอกแดง ปึ้ม เอามา
เอามา
อืม
โดดเถาะน้องครับ
โหลดต่อเอามาโหลดต่อสวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
คือ <laughs> เอาละพี่น้องครับโอ้ยอย่ายั่วอย่ายั่วอย่ายั่ว